สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
Men Swing นะฮะสนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับ และวันนี้ครับอยู่กับโปรนพครับ สวัสดีครับโปรนพครับ
สวัสดีครับคุณอาร์ตครับ
วันนี้นะฮะมีวงสวิงของโปรท่านไหนใน tour มา analyze ให้พวกเราฟังครับ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นนักกอล์ฟอังกฤษคนหนึ่งซึ่งเขามีสไตล์การเล่นที่สนุกสนาน
อือฮึ
แล้วก็ถ้าพูดถึงกอล์ฟคนนี้ต้องพูดถึง
สนุกสนาน
Ryder Cup นะครับ
อืมอันนี้เดาได้เลยครับ Ian Poulter
อืม ใช่ถูกต้องนะครับ Ian Poulter ผลงานช่วงหลังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีนักนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราพูดถึง Ian Poulter ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นนักกอล์ฟคนหนึ่งที่ตีได้อย่างแม่นยำมีความสม่ำเสมอ แล้วก็การเล่น match play ของเขาเนี่ยโอ้ผมว่าถ้าใครไปเจอเขาเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะ
ผมชอบดูมากเลยไรเดอร์ครับผมว่าผมเป็นนักกอล์ฟ
เออ
amateur นะเวลาเราจะดูนักกอล์ฟที่เป็นไอดอลเนี่ยเราดู match play เพราะเราเล่นแค่เหมือนกับตัวต่อตัววันต่อวันณวันนั้น
ครับ ครับ อืม อืม ใช่
เวลาดู Ian Poulter เนี่ยมันเหมือนกับดูคนที่แบบสวมหัวใจนักสู้ตลอดเวลา
คือผมว่าจุดแข็งของเขาเนี่ยนอกจากเรื่องสวิงนะก็คือเรื่องจิตใจ
อือฮึ
ที่เขาไม่ยอมแพ้เขาเล่นเนี่ยเขาสู้สุดๆเลย
อือฮึ ครับ
นะครับถึงแม้ว่าอันดับโลกตอนนี้ของ Ian Poulter เนี่ยจะตกลงไปเป็นอันดับที่ สามสิบเจ็ด ของโลกนะครับ ปีนี้เอ่อยังไม่ชนะแต่ปีที่แล้วรายการล่าสุดที่ชนะคือ Houston Open นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวงสวิงของ
อืม
Ian Poulter เนี่ยเอ่อเป็นยังไงและอะไรที่เป็นจุดแข็งที่เราสามารถจะนำไปใช้ตามได้บ้างนะครับอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวลองดูแล้วกัน
เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับก็คือสวิงของ Ian Poulter เนี่ยเป็นสวิงทางด้านซ้ายที่คุณอาร์ตในขณะที่อันด้านขวาเนี่ยเป็นวงสวิงของนักกอล์ฟในใน พี จี เอ Tour หรือว่าเป็นนักกอล์ฟเขาเรียกว่า Tour Average นะเป็นค่าเฉลี่ยของนักกอล์ฟใน tour นั่นเองนะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับสิ่งแรกก็คือเรื่องของ closure rate นะครับโดยค่านี้หลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามันค่าอะไรนะผมจะเปิดให้ดูนะครับค่า closure rate คืออัตราการปิดของหน้าไม้เนี่ยนะครับตรงนี้ใน tour เนี่ยนะอัตราการปิดของหน้าไม้ที่เป็น driver เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับเอ่อ
อือฮึ
อาร์ พี เอ็ม รอบต่อวินาทีนะครับก็ต่อต่อนาทีนะครับอัตราการปิด สี่ร้อยสี่สิบห้า ในขณะที่ Ian Poulter เนี่ย สองร้อยสามสิบห้า เท่านั้นนั่นอืม
มันน้อยกว่ามันดีกว่าเหรอพี่นพ
คือมัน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 จะมีข้อดีและก็ข้อเสียเหมือนกันนะครับข้อดีก็คือว่าการที่อัตราการปิดหน้าไม้ของเขาน้อยเนี่ยทำให้การทำซ้ำแล้วก็การเข้าปะทะลูกที่ทำให้หน้าไม้
ครับ
square เนี่ยมันมีโอกาสทำได้มากกว่าแต่ต้องแลกมาด้วยระยะที่เสียไป
อืม อ๋อ
อืมนะครับ
เดี๋ยวต้องดูก่อน ตอนนี้เนี่ย club head speed เขาร้อยสิบเฮ้ย
ใช่ครับน้อยนะ
ระยะเฉลี่ยเนี่ยแค่
อืม
สองร้อยหกสิบห้า carry
ใช่ครับ ถูกต้อง
ซึ่งโปรใน tour เนี่ยฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ย carry กันเนี่ย club head speed ร้อยสิบสี่เนอะ
อ่าอัน
carry สองร้อยแปดสิบ
ใช่อันนี้เป็นข้อมูลจากปีที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ carry สองปีนี้ก็ไกลขึ้นไปอีกนะครับอาจจะประมาณ
โอ้โห อือฮึ
สองร้อยเก้าสิบ average นะครับ
โอ้โห
ดังนั้นถือว่า Ian Poulter เป็นนักกอล์ฟที่ตีไม่ไกลเลยนะ
เรียกว่าตีสั้นเลยดีกว่า
แต่ว่าอยู่ใน tour มาได้นานมากๆนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ถือว่าเป็นขวัญใจของนักกอล์ฟหลายๆคนเลยทีเดียว
ต้องบอกอย่างนี้ผมว่าเขาเนี่ยมันเป็น King of Match Play นะเมื่อกี้เนี่ยพี่นพหาข้อมูลมา
ครับ อืม อืม ครับ
เดี๋ยวให้พี่นพอธิบายเรื่องนี้หน่อย
นะครับ ก็คือ Ian Poulter เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของ Match Play เนี่ยเขามีสถิติที่น่าสนใจมากนะครับเวลาที่เล่น
ครับ
Ryder Cup เนี่ย โอกาสที่ชนะ หรือว่าสถิติที่เขาชนะเนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
คือใครไปเจอ Ian Poulter เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำใจ
โอกาสแพ้ไปแล้ว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะท่านผู้ชม
ใช่เพราะว่าในสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเขาชนะเยอะมากๆ คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามาแข่งใน
อือฮึ
Ryder Cup เนี่ย ใครที่ชนะเกินครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วนะ
ถูกต้อง
แต่ Ian Poulter เนี่ย โอ้โห เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ดีมากๆอืม
มี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่รอดไป ส่วนใหญ่ก็คือแพ้อะฮะ
ใช่ครับ
เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ โอ้โห เก่งมากจริงๆ
เก่งมากๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมถือว่าเป็นเป็นจุดที่ทำให้
อือฮึ
Ian Poulter สามารถที่จะพิชิตคู่แข่งได้ในเรื่องของความสม่ำเสมอนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูเลยก็คือเรื่องของ Club Path คุณอาร์ตจะเห็นว่า Club Path ของ Ian Poulter เนี่ย ศูนย์จุดสามเจ็ด Inside Out
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ Face to Path ศูนย์จุดสอง Open เท่ากับว่า
ขึ้น square ลง square
อ่ะ
มากๆตรงแง่แง่
club path ศูนย์หน้าไม้ศูนย์เพราะฉะนั้น ลูกที่ออกไปมันก็ต้องฉีดตรงอยู่แล้วนะครับในขณะที่
อ่า
average ใน tour เนี่ยเอ่อจะ inside out ประมาณ
เป็นไงบ้าง
สองจุดหก องศา inside out นิดๆอืม
อ่าเพราะส่วนใหญ่คนอยากตี draw
ใช่นะครับแต่ Ian Poulter เนี่ย
นะครับก็ต้อง inside out นี้
จะเป็น fade นิดๆนะฮะ fade นิดๆแล้วก็โอ้โหแม่นมากๆ
อืม
นี้มาดูว่าอะไรที่ทำให้ Ian Poulter เนี่ยมีเอ่อมี closure rate ที่น้อย แล้วก็มี club path ที่ค่อนข้างจะเอ่อ square นะครับ ผมอยากให้ดูข้อมูลของ hand path อยู่นะ hand path ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นที่เราเห็นเนี่ยเส้นสีเหลืองๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอ่าเอาอันนี้ออกก่อน เอาตัวเอ่อ release angle ออกโอเค จะเห็นว่า Ian Poulter เนี่ยมีวงที่ค่อนข้าง steep หรือค่อนข้างชันนั่นเองนะครับ ถ้าเราดูอันอันขวามือของนักกอล์ฟใน Average ใน พี จี เอ Tour เนี่ยเขาจะมีการ loop ของข้อมือเห็นไหมฮะ loop ของ hand path loop ของมือขึ้นไปทางหนึ่งลงมาด้านล่างนะครับ
อืม
แล้วแนวสวิงก็จะเป็น inside out
อ่า
นิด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 ๆนะครับ ตรงนี้ ในขณะที่ Ian Poulter เนี่ยถ้าคุณนัทดูนะเขาจะมี loop ของ hand path เนี่ยน้อยมาก หรือถ้าจะไม่มีเลยขึ้นลงเนี่ยเป็นทางเดียวกันนะครับ
อืม
ขึ้นกับลงเนี่ยเป็นเส้นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้ความแม่นยำในการเข้าไปหาลูกเนี่ยมีสูงมาก เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างน้อยนะครับระหว่างขึ้นกับลง
ครับ
หรือว่าถ้าเราดูนะจากหลายๆมุมก็ได้นะตรงนี้อ่านี่นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับอืมนี่นะจะเห็นว่ามุมการเปลี่ยนแปลงของ hand path ตรงนี้น้อยมากๆนะครับ ก็ทำให้ Ian Poulter เนี่ยสามารถที่จะทำซ้ำได้ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ ฟังดูแล้วอาจจะค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าจริงแล้วทำทำได้ยากพอสมควรสำหรับนักกอล์ฟที่พยายามทำให้ hand path ขึ้นกับลงไปทางเดียวกัน โดยเฉลี่ยถ้าเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่น hand path คุณอาร์ตว่าถ่ายว่าไปทางไหน
ผมว่าสมัครเล่นมันจะต้องไปทางข้างหน้า
ไปข้างหน้าหรือข้างหลังข้างหน้าใช่ไหมถูกต้องส่วนใหญ่เลยนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ย
ข้างหน้า
hand path จะไปข้างหน้า
เพราะมันจะตีค่อมกันส่วนใหญ่ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> จะค่อมลงมาใช่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นโปรก็จะไปข้างหลังนะครับ
<chuckles>
แต่ว่าก็จะมีโปรบางบางคนอย่าง Ian Poulter เนี่ยที่ขึ้นกับลงเนี่ยมันเป็นทางเดียวกันเลย
อือฮึ
นะครับ ดังนั้นคนที่อยากจะเพิ่มความสม่ำเสมอสำหรับพูดถึงนักกอล์ฟที่ตีไกลอยู่แล้วนะ
ครับ
ระยะดีอยู่แล้วเนี่ยต้องการที่ความแม่นยำความสม่ำเสมอมากขึ้น ลองเช็ค hand path ของคุณดูว่าคุณขึ้นกับลงเนี่ยมันเป็นทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าขึ้นกับลงทางเดียวกันเนี่ยนะคุณก็สามารถที่จะตีได้แม่นยำอย่าง
อืม
Ian Poulter แล้วก็ flight ball เนี่ยอาจจะเป็น fade นิดๆ
อือหือผมว่าวันนี้นะท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยน่าจะได้เรียกว่าข้อคิดดีๆนะฮะเกี่ยวกับวงสวิงของ
อืม
Ian พอร์เตอร์มากๆเลยเขาเนี่ยเป็นนักสู้นะฮะผมว่านักกอล์ฟ
ครับ ครับ
amateur ส่วนใหญ่เนี่ยต้องเล่นแบบ Ian Poulter ครับเพราะว่าเล่นเป็น
อืม
match play นะวันนี้
ใช่ครับ
นะครับผมยังไงวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพี่นพมากๆนะสำหรับ trick ดีๆนะครับยังไงขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
Kaboom, baby! P X G, nobody makes golf clubs the way we do, period.